นะคะ ช่วง ฉันจะได้เข้าไปแวะให้กำลังใจ คุณแม่ไลฟ์อีกทีตอนไหนอีกคะคุณแม่คุณแม่ติ๋ม ค่ะเขาถึงมีเพื่อนเข้านะคะ ไอเราก็นึกว่าเดี๋ยวเพื่อนก็มา แต่บางวันก็ไม่ได้แท็กใครไม่ได้อะไรเขาก็มานะคะสี่ห้าคน เนี่ย ฉันจะได้เข้าไป เป็นกำลังใจให้ ตอนนี้น้ำหนักน่าจะลดไปหลายโลแล้วแหละ สุภัทรายีรัน เธอไลฟ์สดบ้างไหม ปลูกมะระไว้ต้นหนึ่ง ได้กินแล้วค่ะ นาทีออนดีมานก็โอ้มันลด กว่าเราจะ นี่ค่ะผักเลี้ยง มืดๆเนาะ มองนี้มืดๆ กินผักเยอะๆดีมี กะว่าจะพัฒนาหน้าบ้าน เด็ดไว้ก่อนค่ะ เด็ดแล้วก็ใส่ถุงเข้า อยู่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  นี่ค่ะ ชวนกินข้าวก็ ข้าวสุกเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่ากับข้าวนี่แหละ ของพวกนี้มันต้องกินตอนร้อนๆค่ะ อ่าเขาเรียกอาหารอะไรแล้ว มื้อเช้าเบรคฟาสต์ มื้อเย็นก็ไอ้มื้อมื้อเที่ยงก็อะไรแล้ว เฉลยมาหน่อย โรเคียมโรเกียมัน เออ ออกกำลังกายทุกวัน เล่นเรียวให้มีความสุขก็ต้องแบบนี้แหละค่ะ เล่นเรียวให้มีความโอเคแล้วเรา เราวางใจแล้วว่าตัวเองไปได้แล้ว ตัวเองมีเพื่อนแล้วมีแต่เรานี่แหละ น้องเขยเขาอยากกินเดี๋ยวค่อยผัดแบ่งกันไปคนละครึ่ง แบ่งกันคนละครึ่ง น้องเขยเขาอยากกินเดี๋ยวค่อยผัดแบ่งกันไปคนละครึ่ง แบ่งกันคนละครึ่ง ไม่ใช่วันละครึ่งชั่วโมงครั้งละครึ่งชั่วโมงนะคะเต็มที่ก็ครึ่งชั่วโมง เพราะว่าเพื่อน บางครั้งมันติด หลายอย่างค่ะติดหลายอย่าง ความจริงมันก็เป็นความสุขนั่นแหละแต่ว่าพอมันมีเป็นเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสุภัทรายีรัน สุภัทรายีรันฉันเห็นเธออยู่นะ วันนี้ทำกับ ทำนาทีอะไรมากดดันเหมือนกัน นาทีมันจะลด หาหาเหตุผลหรือหา ข้อมูลยังไม่ได้เลยค่ะทำไมมันถึงลด นี่น่าจะได้อยู่ ฝนมันตกค่ะบรรยากาศมันไม่ค่อยแจ่มใส ช่วงไลฟ์สด เป็นบางวันค่ะเป็นบางวันที่เพื่อนจะแวะมา แม่จะเข้ากล้องไหมคะ เตรียมมื้อเที่ยงกันนะคะ มันมืด นาทีออนดีมานก็โอ้มันลด กว่าเราจะน้องเขยเขาอยากกินเดี๋ยวค่อยผัดแบ่งกันไปคนละครึ่ง แบ่งกันคนละครึ่ง น้องเขยเขาอยากกินเดี๋ยวค่อยผัดแบ่งกันไปคนละครึ่ง แบ่งกันคนละครึ่ง โอเคแล้วเรา เราวางใจแล้วว่าตัวเองไปได้แล้ว ตัวเองมีเพื่อนแล้วมีแต่เรานี่แหละ กลับสู่ภาวะปกติ ของอร่อยของหลายๆคน กินผักเยอะๆดีค่ะ วัยนี้ ผักเลียงค่ะ สิบบาทมัดใหญ่มาก วันนี้ กินผักเยอะๆดีมี กะว่าจะพัฒนาหน้าบ้าน เพื่อนๆเขาแนะนำมาค่ะว่า เราทำกิจวัตรประจำวันก็สามารถเปิด ชวนคุยไปได้นะคะ มันมืดเนาะมุมนี้ หาเก้าอี้มา เป็นคนชอบยืนทำงานค่ะ ยืนแล้วมันจะ เพื่อนๆทำกับข้าว เตรียมกับข้าวมื้อเที่ยง น่าจะสายหน่อยวันนี้ ถามว่าเพื่อน เพื่อนเยอะอยู่แต่ว่าเพื่อนตอนไลฟ์สดเนี่ยไม่ค่อยมี เพื่อนตอนไลฟ์สดเนี่ยเรายังไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราจะขยี้ขยี้ใบ เพราะว่าเครื่องมือใน stream เรามาน่าจะประมาณสามอาทิตย์เอง โฆษณา stream เราอะ แล้วทำไมสวัสดี เขาบอกว่าฉีกฉีก ทาสแมว ทั้งเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว อุปกรณ์ไว้เรียบร้อยไปหาไม้กวาดไปหา ไปหากรรไกรหา พระมาเตรียมแล้วแต่ฝนตกทุกวันเตรียม กับข้าวมื้อเที่ยงค่ะ มื้อเที่ยงค่อนไปทางมื้อเย็นแล้วแหละ ทวีคนสวย อิจฉานะเขาได้ไปเที่ยวกันไปเที่ยวน้ำ ไปเที่ยวบ่อน้ำร้อน ได้แช่หรือเปล่า เขาบอกว่าฉีกฉีก สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เดี๋ยวนี้แม่ทับทองไลฟ์วันละสามรอบใช่ไหม ลันเหรอ สวัสดีค่ะ เตรียมอาหารเที่ยงค่ะ มันมืดมน แม่ติ๋มน่าจะนอนดูอยู่พักผ่อน หรือกำลังดู ละครอยู่ หรือว่าดูเพื่อน <laughs> แล้วช่วง ช่วงเที่ยงนะคะทานข้าวอะไรเสร็จก็ละหมาด อันนี้เลยค่ะผัดไข่ มะระก็ออกลูกให้กินแล้วแต่ว่าเดี๋ยว หนึ่ง อยากจะเพิ่มเวลาค่ะวันละชั่วโมงไม่รู้ว่าจะมีเพื่อนเข้ามาไหม จะลองดู ของเรามีแต่ลดลงลดลง ข้าวน่าจะบ่ายนู่นแหละบ่ายบ่ายโมงครึ่ง ก่อนขึ้นไลฟ์ ก่อนขึ้นไลฟ์สด มูฮัมหมัดโรบีอุเซง อยู่ยันอยู่ยะลาปัตตานีหรือว่านาราธิวาส อะไรนะก็ผัดผักเหลียงกับไข่เนาะ เน้นผักค่ะช่วงนี้เน้นผัก กินผักสวยๆ หน้าบ้านเนี่ยจะจัดเป็น สวนป่า ฝั่งหนึ่งแล้วก็ห้องนะคะ สองดวงตา ขอบคุณมากค่ะ ทำกิจวัตรประจำวันก็ต่างชาติหรือเปล่า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเตรียมกับข้าวมื้อเที่ยงค่ะ เพื่อนๆทำกับข้าว ห้องอื่นบ้างเนาะ แม่ทับทองอะไว้ใจค่ะคุณแม่แวบมา คุณแม่จะเข้าไหม <laughs> คุณแม่เพิ่งไลฟ์ไปนะคะ